มีคำพูดจากชายคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ข้าวต้องปลูก เพราะอีกยี่สิบปีประชากรอาจจะแปดสิบล้านคน ข้าวจะไม่พอ เราจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศ เรื่องอะไร ประชากรคนไทยไม่ยอม คนไทยต้องมีข้าว แม้ข้าวที่ปลูกในเมืองไทยจะสู้ข้าวที่ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูก พระบาทสมเด็จมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือรัชกาลที่เก้า เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการโคกภูแล จังหวัดนราธิวาส เมื่อปี พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบหก
จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือรัชกาลที่เก้า ทรงสนพระราชหฤทัยในเรื่องข้าวเป็นอย่างมาก เนื่องจากข้าวเป็นอาหารหลักของชาวไทยและเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ และอาชีพทำนาก็ยังคงเป็นอาชีพหลักของชาวไทยอีกเป็นจำนวนมาก พระองค์จึงทรงค้นหาวิธีที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการทำนา เพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของข้าวให้สูงขึ้น โดยโปรดเกล้า ให้จัดทำแปลงข้าวทดลองขึ้นภายในสวนจิตรลดามาตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่ และเมื่อได้ทดลองเพาะปลูกจนได้พันธุ์ข้าวที่ดีแล้ว ก็จะพระราชทานให้เกษตรกรนำไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป รวมทั้งใช้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ